สวัสดีค่ะ อภิยาฉายจันทิพย์ค่ะ วันนี้ศิลป์สโมสรมาพร้อมกับรำเถิดเทิงกลองยาวนะคะ ถือว่าเป็นความสนุกสนานแบบไทยๆค่ะ ที่เรามักจะได้ยินได้ฟังในช่วงใกล้สงกรานต์หรือว่าปีใหม่ไทยแบบนี้ด้วยนะคะ วันหยุดยาวค่ะมีการรณรงค์หลายเรื่องด้วยกันนะคะ หนึ่งในนั้นคือการให้ร่วมใช้ผ้าไทยในช่วงสงกรานต์นะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งโครงการของทางกระทรวงวัฒนธรรมค่ะ ในชื่อว่าสงกรานต์เมษาผ้าขาวม้ารวมไทยม่วนสงกรานต์ล้านนานะคะ วันนี้จะมาพูดคุยกันกับแขกรับเชิญของดิฉันทั้งสามท่านค่ะ ท่านแรกคุณสนธยาคุณปลื้มนะคะ รัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมค่ะ ท่านที่สองอาจารย์วัฒนาบุญจับนะคะ นักอักษรศาสตร์สำนักวรรณกรรมและประวัติศาสตร์กรมศิลปากรค่ะ แล้วก็ท่านสุดท้ายนะคะ คุณป้าพิสมัยซอกดุลค่ะ เป็นประธานกลุ่มทอผ้าขาวม้าหนองเครือบุญจังหวัดพระนครศรีอยุธยา สวัสดีทั้งสามท่านค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ถ้าพูดถึงผ้าไทยนี่มีหลายอย่างด้วยกันนะคะ มีทั้งผ้าไหมอย่างของอาจารย์นี่ผ้าไหมใช่ไหมคะ
อันนี้เป็นผ้าไหมผสม
มี ผ้าไหมผสม
นะครับ
มีผ้าฝ้ายมีหลายอย่าง แต่ทำไมถึงเน้นเรื่องของการรณรงค์เป็นผ้าขาวม้านำมาเป็นถือว่าเป็นไฮไลท์หรือว่าเป็นจุดเด่นของงานเลยคะท่านรัฐมนตรี
คือคือเรามองว่าถ้าพูดถึงสงกรานต์หรือถ้าพูดถึงน้ำเนี่ย
ค่ะ
ผ้าขาวม้าจะอยู่กับน้ำมาตลอดเอาแค่ง่ายๆถ้าเราเราเรามองไปถึงในอดีต
ค่ะ
หรือว่าถ้าเคยดูหนังขวัญเรียมหรืออะไรมาเนี่ยฮะเราจะเห็นเลยว่าผู้ชายนุ่งผ้าขาวม้า
อืม
ไม่งั้นก็ต้องผ้าขาวม้าคาดเอวแล้วก็ลงน้ำ
ค่ะ
อาบน้ำก็ใช้ผ้าขาวม้าถึงว่าตรงนี้มันเป็นจุดหนึ่งที่เราเห็นว่าก็ในเรื่องของของผ้าขาวม้ากับน้ำเนี่ย มันคู่กัน
อ่ะ
นะฮะแล้วก็สามารถที่จะใช้ได้ในทุกอย่างทุกบรรยากาศนะครับเราเห็นผ้าขาวม้าบางครั้งเราก็โพกหัวคล้องคอคาดเอวนุ่ง
ค่ะ
นะซึ่งตอนนี้ก็เราก็เปลี่ยนมาหลายอย่างอย่างผมเนี่ยก็เป็นผ้าขาวม้า
ค่ะ
ของนครสวรรค์
อ่า
นะครับได้มาจากที่นครสวรรค์นะฮะก็นำมาตัดเป็นเสื้อผ้า
วันนี้ที่ท่านรัฐมนตรีใส่มา อ๋อค่ะ
นะฮะซึ่งก็ถือว่าก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เห็นว่าผ้าขาวม้าเนี่ยใช้ได้ทุกอย่างนะฮะตั้งแต่หัวจรดเท้านะฮะซึ่งก็ถือว่าตรงนี้เองจึงเราจึงนำมาคู่กับสงกรานต์นะฮะมาสองสองปีแล้วของหลักของกระทรวง
ค่ะลวดลายสดใสด้วยตอนนี้ท่านก็ลงพื้นที่หลายจังหวัดไปตามหาผ้าขาวม้าคุณภาพถ้าทางตอนนี้จะมีสะสมหลายที่เลย
ครับ ครับใช่ฮะ ก็มีมีอยู่ทั่วครับตอนนี้กำลังดูว่าในทั้งผ้าไทยทั้งหมดเนี่ยทั่วประเทศได้จะเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของผ้าขาวม้าเองเนี่ย มีอยู่ที่ไหนบ้างอย่างไรนะครับแล้วก็มีที่มาไหมแบบไหน
ค่ะ
นะฮะเหมือนที่ที่ของชลบุรีเรามีผ้าขาวม้าอ่างศิลา ซึ่งก็ถือว่าเป็นเป็นประวัติศาสตร์ที่คนเมืองชล ภูมิใจนะฮะเพราะว่าสมเด็จพระพันวษาอัยยิกาเจ้าเนี่ย
ค่ะ
นะฮะอัครมเหสีของพระพุทธเจ้าหลวงรัชกาลที่ห้าเป็นท่านทรงส่งเสริมให้ทอผ้าขาวม้าและมีบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ด้วยก็จึงเป็นส่วนที่ว่าเนี่ยเราเรากำลังตามพวกนี้
ค่ะ
ต่อไปอาจจะไปดูว่าในส่วนของอยุธยามีแบบไหนอย่างไรมีเรื่องราวไหมเนี่ยเพื่อจะนำมานอกจากเป็นในเรื่องของผ้าเรายังมีวัฒนธรรมมีเรื่องราวเพื่อที่จะทำให้คนที่จะใช้หรือว่าคนที่เป็นคนในท้องถิ่นเนี่ยมีความรักมีความภาคภูมิใจในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่
ได้ค่ะก่อนที่จะมาพูดถึงการลงพื้นที่ของท่านรัฐมนตรีวันนี้มีผ้านำมาให้
ครับ
รายการศิลป์สโมสรดูกันอย่างของคุณป้าเองจะเป็นคุณป้าพิสมัยจะเป็นตรงตรงกลางนี้ใช่ไหมคะอันนี้เอกลักษณ์คืออะไรคะคุณป้า
คือ ผ้าของคุณป้าของกลุ่ม ของกลุ่มบ้านหนองเคอบุญนะคะ
ค่ะ
จะมีริมเป็นสีดำ
อืม
ตรงริมนะคะ
ค่ะตรงริมริมใช่ไหมคะอ่า
อืมลืมเป็นสีนะ
ค่ะ
ค่ะแล้วก็จะมีลายลายไม่เหมือนเขาก็คือลายน้ำไหลอะค่ะที่เป็นริ้วๆค่ะ
ลายน้ำไหลค่ะที่ว่าก็คือให้สังเกตที่ลายตรงกลางนี้ใช่ไหมคะที่เหมือนจะมีชมพูแซมๆที่เป็นลวดลายแบบนี้ได้เพราะว่าเป็นกระบวนการยังไงอะคะคุณป้า
จ้ะ ค่ะ คือที่หนองน้ำใสที่กลุ่มบ้านหนองขบุญตำบลหนองน้ำใสก็คือ
ค่ะ
หนองน้ำใสก็คือน้ำอะค่ะแล้วมันมีคลองระพีพัฒน์
อ๋อ
ค่ะมีคลองระพีพัฒน์ก็เลยคิดว่าเราจะต้องทำผ้าให้เกี่ยวข้องกับหมู่บ้าน
ค่ะ อืม
ชุมชนก็เลยคิดทำลายน้ำไหลกันขึ้นมา
ค่ะ ก็สะท้อนวิถีชีวิตด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ สอนที่ ค่ะ
นี่ก็เป็นอีกชุมชนหนึ่งที่ทางกระทรวงวัฒนธรรมก็ลงไปให้การสนับสนุน
จ้ะ ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะกับการลงพื้นที่ของทางหน่วยงานช่วยเหลือตรงนี้ได้ยังไงบ้างคะ
ช่วยเหลือช่วยเหลือได้หลายอย่างอะค่ะช่วยดูแลกลุ่มช่วยสนับสนุนวิถีชีวิตว่าผ้าขาวม้าเกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตของคน โบราณยังไงคนไทยยังไงอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
คือทุกวันนี้ก็ได้ แปรรูปของผ้าขาวม้าให้เป็นอย่างอื่นได้หลายอย่างมีตุ๊กตาหมีมีกระเป๋าสตรีมีถุงย่ามมีหมวกมีหลายหลายอย่างค่ะก็ได้จากผ้าขาวม้าค่ะที่เมื่อก่อนใช้เป็น
อืม ค่ะ ค่ะ
ผ้านุ่งผ้าโพกหัวอะไรเป็นของใช้เป็นผ้าสารพัดประโยชน์ธรรมดา
อืม ที่เห็นอยู่นี่ก็คือเป็นเทคนิคการทอของที่หมู่บ้านเลยหรือเปล่าคะ
จ้ะ ค่ะที่หมู่บ้านเลยค่ะ
อืม มีสมาชิกกี่คนแล้วคะคุณป้า
มีสมาชิกสิบหกคน
สิบหกคนแล้ว
จ้ะ
สมาชิกมาเริ่มเยอะเอาช่วงไหนคะที่เขามองเห็นว่าเออผ้าขาวม้านี่มันไม่ได้เป็นแค่แบบผ้าใช้ประโยชน์ทั่วไปนะแต่ว่ามันมันมีในเรื่องของรายได้แล้วก็ในเชิงธุรกิจด้วย
อ๋อ จะมาเยอะอยู่ช่วงปีสี่ห้าค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ก็ไม่เยอะไปซะทีเดียวก็ค่อยๆเข้ามา
ค่ะ ค่อยๆเพิ่มนะคะ
ค่ะค่ะค่อยๆเพิ่มเข้ามา
อ่าและอย่างที่นำมานี่มีท่านไหนพอจะทราบรายละเอียดอีกไหมคะว่าผืนไหนนี่มาจากที่ไหนบ้าง
คือที่เราดูเนี่ยอย่างอย่างขออนุญาตนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ย อันนี้จะเป็นจากจากทางโตนกลอยทางใต้จังหวัดระนอง
ค่ะ
นะฮะซึ่งก็ถือว่าเป็น เป็นเป็นผ้าในอีกลักษณะหนึ่งคือที่เราเราดูว่าอย่างที่คุณป้าบอกเนี่ยลายน้ำไหลเลยเนี่ยจะเป็นสิ่งที่บอกถึงเรื่องราว
วิถีชุมชนค่ะ
วิถีชีวิตในต่างๆของชุมชน ซึ่งตรงนี้เป็นเป็นเรื่องสำคัญที่บอกว่าในเรื่องของสินค้าทางวัฒนธรรมเนี่ยถ้ามีเรื่องพวกนี้เข้าไปเนี่ยจะทำให้มีคุณค่า
ค่ะ
นะฮะจะพอมีคุณค่าเสร็จเนี่ยมันก็จะได้ในเรื่องของมูลค่าสิ่งต่างๆที่จะทำให้เป็นในเรื่องของอาชีพต่างๆได้ อย่างในภาพเมื่อกี้เราจะเห็นว่าเรื่องกีกระตุกเนี่ย
ค่ะ
ผมเชื่อว่าปัจจุบันเนี่ยเด็กรุ่นใหม่แทบไม่เคยเห็นละ
อืม
อาจจะเป็นเรื่องเรื่องเรื่องที่มันเป็นเป็นวัฒนธรรมดั้งเดิมเป็นวิถีชีวิตมาตั้งแต่โบราณเพราะเราทอผ้าใช้เองมาตลอด
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยตรงนี้ถือว่าเป็นส่วนที่สำคัญแล้วก็เป็นเรื่องของวัตถุดิบ ในเรื่องของเส้นใยเรื่องของฝ้ายต่างๆเนี่ยซึ่งในแต่ละแห่งขึ้นอยู่กับธรรมชาตินะขึ้นอยู่กับในแหล่งต่างๆซึ่งไม่เหมือนกันซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็น
อืม ค่ะ
ทุกแห่งในประเทศเราเนี่ย จะมีวัฒนธรรมที่แตกต่างทุกๆเรื่อง
ค่ะ
นะครับซึ่งกับสภาพแวดล้อมวิถีชีวิตซึ่งตรงนี้เป็นจุดเด่นของไทย
อันนี้คือของระนองนะคะ
ของระนองนะฮะ
แล้วฝั่งนู้นเป็นผ้าขาวม้าร้อยสีของทางกาญจนบุรีใช่ไหมคะอันนั้นก็สีสวยไม่แพ้กันเลยอย่างที่ท่านรัฐมนตรีบอกว่าแต่ละที่นี่ก็มีเอกลักษณ์ไม่ซ้ำกันอาจารย์วัฒนาคะไม่ใช่แค่เรื่องของผ้าสารพัดประโยชน์แล้วล่ะค่ะแต่ว่าเรามีความผูกพันพูดไปถึงสะท้อนเรื่องราวของวิถีที่มาแต่โบราณโบราณผ้าขาวม้านี่
ทางกาญจนบุรี ครับ ครับ ครับ
สำคัญยังไงอะคะ
คือในแง่ของตัวศัพท์ ที่เราเรียกว่าผ้าขาวม้าเนี่ย
ค่ะ
ต้องบอกว่าเป็นศัพท์ที่ค่อนข้างจำใหม่สำหรับการเรียกผ้าชนิดนี้นะครับ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าไปดูตั้งแต่ดั้งแต่เดิมเนี่ยเราจะเรียกว่าผ้าเคียน
อืมค่ะ
นะครับคือเคียนก็แปลว่านำเอามาพาดนำเอามาพันนำเอามารัดนะครับ
อ๋อค่ะ
แล้วแต่จะเคียนอะไรเคียนหัวเคียนเอวเคียนอะไรก็แล้วแต่
อ๋ออยู่ตรงไหนก็เคียนตรงนั้นค่ะ
นะฮะเราจะเรียกว่าผ้าเคียนซะส่วนใหญ่นะครับส่วนที่เราเรียกว่าผ้าขาวม้านี่ต้องบอกว่าเป็นการยืมคำนะครับเพราะว่าก็มีคนพยายามที่จะศึกษาว่าตัวขาวม้าเนี่ยมาจากอะไรกันแน่นะครับซึ่งในวันนี้
ค่ะ